มบก็นอยู่แล้วเนาะเน้นอย่างเส้นงูนเนาะเเวลาเราปั้นเส้นงัวลูกเราจะปั้นเอาเส้นประมาณนี้นะนี่ประมาณนี้เลยเห็นไหม

โมิลินเก่งมากเลยมิลินยอดเยี่ยมเลยเป็นงูใช่ไหมคะยกนี้มีปลาอะไรคะลองปลาหรออยากเอาใหญ่หมแออกาเก่งไหเก่ใหญ่มากใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆืมนคอมเมนต์อ่ะโอ้แจ็คลอให้ดูหน่อยว่า นี่ค่ะกดเลยว่าตรงนี้นี้ับนะีดามองกล้องลนะอาจา ใกล้เสร็จยังอ้ากล้าเป็นงูใช่ไหมป้าเป็นงูได้ยังเดี๋ยวเราจะทำเบอร์เกอร์ท so ุนแรงๆนะขอขอหน่อยวิ่งของกีใกล้เสร็จแล้วเหรออ๋ออันนี้สุดยอดแข็งแรงมาก โอ้โหจัดเต็มเจัดเต็มจัดเต็มพอได้กี่อันแล้วใกล้เสร็จหรือยังปังปังเป็นไล้วปังปังไก่เสร็จยังโอ้ยปันผลใกล้เสร็จแล้วนี่ไหนของมิลินทุบอยู่เหรอ ของคุณอยู่ไหนไปเสร็จแล้วนี่โอ้เยียบเลยของตนนี้อ๋อหนูเสร็จแล้วเลยให้หนูอยู่ไหนจ๊ะสวยเล้วปีมือใครครับใครทำครับหนูทำเอง กีอยู่ไหนลูกถือโชว์ไอซิว้าวใกล้เสร็จแล้วนะของกี่ะวาดลายเลยครับกิ่โอ้กระถางของวานใหญ่มากเลยว้าวของขนมจะเสร็จแล้วสวยด้วยนะ

Hình lò ừ, ơi lò má, giả yeah, bang na, áo long na, áo long nít nưng, ní, ní, áo long à, rồi หนึ่สองสายี่หวันสวยๆมอกก็้ท่าจ๋ามอกร้น่สงหนึ่งสองสวยเลหนึ่งสองามหนอาเอาลงนิดนึงบางหน้าหนึกสสากดยุดนิดนี้ห้ตเปหน่อยกดไลค์ลงนิดนึงมันบางหน้าหูกเอาลงนิดนึงอ่านั่นแหละทัดมองกูน่าที่นซ่มองกูนายลุกที่โซจ้ะน่ ทางนี้ทางนี้เออหนึสองสเอาลงนิดนึงกโอเคหนึ่งสองามตัวนี้ตอนนี้หนึ่งสองิลินยีหวนมิลนนโอเคยกขึ้นนินึงยกขึ้นนิดนึงโอเคหนึ่งสอดาดาจ่ายยี่หวานหนึ่งสองสา ไดามองกล้องครูดูกไม่ได so ้มองครูนายหลงมองกล้องโอเคโชว์นิดนึงไหนโชว์ผลงานของหนูอ่ะยิ้มหวานๆเลยนื้มองกล้องครูมองไอมองคูเออนาตามองครูได้เนี่ยแหละยิ้มหวานใส่ครูหวานนะหวานดีกว่าดีกว่าดีกว่าอืมหน่อยหนึงไหนมองคูนายอยู่ไหนคูนายอยู่ไหนวะยิ้มหวานอยู่นรกหนึ่งสองสามตามองครูอ่าหนึ่งสองสามตามองคูนายคกคูนายอยู่ไหนลูกอ่าแล้วยิ้มหวานเลยื้อหนึ่งสองสามตามองคูหวาน ตามองคูสวยมากคุณนายอยู่ไหนจ๊ะหนึสอคุณนายอยู่ไหนยืดตรงนี้ดูตามองเลยัอ่ายืหนึ่งสองสาโอเคพอหนึ่งสองสาโอโหกดไลได้ไหมกดไลได้ไหมอนึ่งสองสามลูกหนึ่งครับหนึ่สองสามต่อสาหนึ่ นล้ววัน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 ยิงให้รอที่สุดอันนงรออ้าวหรอจริง